ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ข้ามเวลามาพบรัก ตอนที่ห้าสิบสองถึงตอนที่ห้าสิบสี่ ตอนที่ห้าสิบสองตอนบุญคุณที่ช่วยชีวิต ได้ฟังคำพูดเมิ่งเสียนแล้วเมิ่งเชียนโยนก็รู้สึกเหมือนสายฟ้าฟาดกระหน่ำลงใส่แม้นางจะพอคาดเดาได้ว่าตัวเองคงจะได้มั่นหมายกับลูกชายคนโตของป้าหนิวเอาไว้แล้วทว่าแต่ในความฝันก็ไม่เคยกล้าคิดว่าอีกฝ่ายจะยังเป็นแค่เด็กคนหนึ่งเออก็ได้แม้ร่างที่นางทะลุมิติมานี้จะยังเป็นเด็กแต่คุณพระช่วยเด็กผู้ชายคนนี้แค่เห็นก็รู้ว่า เด็กกว่านางตั้งหลายปีเมิ่งเชียนโยเดินตรงไปยังเด็กชายคนนั้นเมื่อเห็นท่าทางโผงผางของนางแล้วเมิ่งเสียนจึงรีบเดินตามไปอย่างเป็นห่วงดูเหมือนเด็กชายที่ไม่คาดคิดว่าจะมีคนเดินเข้ามาหาเขาเงยหน้าขึ้นมองอย่างหวาดหวั่นเมิ่งเชียนโยตกตะลึงไปโดยพลันนี่มันเด็กผู้ชายแบบไหนกันเขาโครงใบหน้าหล่อเหลาจนหมดจดจนไม่อาจใช้คำพูดใดมาพรรณนาได้ดวงตากลมโตไร้เดียงสาร่างกายเต็มไปด้วยกลิ่นอายบริสุทธิ์ไม่เคยได้รับการแปดเปื้อนใครที่ยืนอยู่เบื้องหน้าเขาล้วนแต่ต้องรู้สึกต่ำต้อยไร้คุณค่านานครู่ใหญ่เมิ่งเชียนโยถึงได้สติขึ้นมาจากภวังค์เจ้าก็คือนิวอี้เซียนหรือเด็กชายหน้าแดงเรื่อพยักหน้าอย่างประหม่าเมิ่งเชียนโยกระอักกระอ่วนรู้สึกเหมือนกับตัวเองเป็นหญิงอันธพาลกำลังรังแกเด็กตัวน้อยนางเตรียมจะผ่อนคลายน้ำเสียงถามบางอย่างกับเขาแต่ป้าหนิวกลับเดินออกมาอย่างชื่นมื่นเมื่อเห็นเมิ่งเชียนเยอยืนอยู่หน้านิวอี้เซียนก็ถึงกับนิ่งอึ้งไปชั่วขณะจากนั้นก็หัวเราะพูดขึ้นว่าเจ้าลูกคนนี้แม่บอกให้ขึ้นไปเก็บฟืนบนเขาทำไมจึงตามมาที่นี่ได้เมิ่งเชียนโยไม่ได้สนใจนางป้าหนิวเริ่มทำหน้าไม่ถูกถ้าคอกใส่นิวอี้เซียนเสียงดังลั่นมายืนซื่อบื้อทำอะไรอยู่ตรงนี้ยังไม่รีบขึ้นไปเก็บฟืนบนเขาก่อนฟ้าจะมืดอีกวันๆรู้แต่จะกินไม่รู้จักทำงานเด็กชายจึงรีบวิ่งไปอย่างเชื่อฟังป้าหนิวหันมาหัวเราะกับเมิ่งเชียนโยงั้นป้ากลับไปก่อนนะโยเอ๋อว่างแล้วก็ไปเล่นบ้านป้าบ้างนะเมิ่งเชียนโยพยักหน้าป้าหนิวฮัมเพลงเดินจากไปอย่างมีความสุขเมิ่งเชียนโยรีบเดินกลับเข้าไปในบ้านเห็นว่าเมิ่งซื่อเตรียมจะจุดไฟทำอาหารเมิ่งเชียนโยจึงเดินไปตรงหน้านางท่านแม่เรื่องหนิวอี้เสวียนเป็นมาอย่างไรกันแน่เจ้าคะเมิ่งซื่อตกตะลึงไม้ฟืนในมือร่วงลงกับพื้นเมื่อครู่ข้าเห็นเขาแล้วพี่ใหญ่บอกว่าเขาคือสามีในอนาคตของข้าแต่เขาก็ยังดูเด็กกว่าข้าตั้งหลายปีนักท่านบอกข้ามาเถอะเรื่องนี้มันเป็นมาอย่างไรกันแน่เจ้าคะเมิ่งซื่อมองเมิ่งเสียนเมิ่งเสียนถึงรู้ว่าตัวเองได้ก่อเรื่องเข้าแล้วอารามตกใจยืนนิ่งไม่พูดไม่จา ท่านแม่อย่าตำหนิพี่ใหญ่เลยข้าคาดเดาได้นานแล้วว่าข้าคงถูกมั่นหมายกับลูกชายของป้าหนิว เพียงแต่ไม่คิดว่าเขาจะเด็กกว่าข้าเมิ่งเชียนโยวพูดเมิ่งซือถอนหายใจท่านพ่อท่านบอกข้าหน่อยได้หรือไม่ว่าเรื่องเป็นมาอย่างไรกันแน่เมิ่งซือไม่พูดเมิ่งเชียนโยวหันไปพูดกับเมิ่งเอ้ออินเมิ่งเอ้ออินเพเยอปากขึ้นแต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาถ้าพวกท่านไม่บอกข้าข้าจะไปอาละวาดที่บ้านป้าหนิวถามให้รู้เรื่องว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่เมิ่งเชียนโยวพูดข่มขู่เมิ่งเอ้ออินจึงทอดถอนใจออกมาบ้างพูดกับเมิ่งซื่อว่าบอกลูกไปเถอะป้าหนิวเป็นคนปากรั่วเช่นนั้นสักวันคนในหมู่บ้านก็จะต้องรู้เมิ่งซื่อพยักหน้าโยเอ๋อแม่จะเล่าให้ลูกฟังแต่ฟังจบแล้วเจ้าก็ห้ามใจร้อนนะข้ารับปากและรับรองว่าจะไม่ใจร้อนเจ้าค่ะความจริงแล้วหนิวอี้เสวียนไม่ใช่ลูกชายแท้ๆของป้าหนิว แต่เขาเป็นเด็กที่พ่อเจ้าเก็บมาได้จากบนเขาเมิ่งซือพูดเมิ่งเชียนโยงุนงงแล้วเขาไม่ใช่ลูกของบ้านป้าหนิวหรือเจ้าคะแล้วทำไม ท่านพ่อข้าถึงได้ไปเก็บมาได้เมิ่งซือมองเมิ่งเอ้ออินแวบหนึ่งแล้วพูดต่อว่าตอนเจ้าอายุได้สามขวบก็เกิดล้มป่วยหนักพวกเราไม่เพียงแต่ใช้เงินในบ้านจนหมดเกลี้ยงแต่ทั้งญาติพี่น้องเหล่าสหายของพ่อกับแม่ก็เที่ยวยืมไปทั่วทว่ายังรักษาอาการป่วยของเจ้าไม่ได้เพราะเห็นว่าเจ้ากำลังจะไม่รอดแล้วมีคนบอกว่าบนเขามียาสมุนไพรตัวหนึ่งรักษาโรคของเจ้าได้พอเจ้าไม่สนคำห้ามปรามของทุกคนดึงดันจะเข้าป่าลึกหาสมุนไพรมาให้เจ้าไม่คิดว่าจะไม่เจอสมุนไพรแต่กลับเก็บเด็กคนหนึ่งมาได้แทนเด็กคนนั้นพอเห็นก็รู้ว่าเกิดในตระกูลเศรษฐีผ้านวมที่ห่อหุ้มตัวเขานั้นทำมาจากผ้าไหมที่พวกเราไม่เคยเห็นมาก่อนเด็กน้อยลืมดวงตากลมโตอยู่ในอ้อมกอดของพ่อเจ้าไม่ร้องไห้ไม่โวยวายแม่ก็นึกชอบใจปรึกษากับพ่อของเจ้าว่าจะเก็บเด็กคนนี้เอาไว้ขอเพียงพวกเรายังมีชีวิตรอดก็ไม่มีวันที่เขาจะอดตายจนกระทั่งแม่เปิดห่อผ้าของเด็กน้อยคนนั้นออกมาพบว่าข้างในนอกจากจะมีหยกหนึ่งชิ้นแล้วยังมีเงินอีกยี่สิบตำลึงพ่อกับแม่ของเจ้าดีใจยิ่งนักเพราะเงินยี่สิบตำลึงนี้สามารถนำไปซื้อยาสมุนไพรหายากมารักษาโรคของเจ้าให้หายดีได้ตอนนั้นพ่อของเจ้าก็นำเงินยี่สิบตำลึงนี้ไปซื้อยาในเมืองกลับมาหลังจากเจ้าได้ดื่มยาอาการก็ดีขึ้นจริงๆเพราะการมาของเด็กคนนี้ถึงได้ช่วยชีวิตเจ้าเอาไว้พ่อกับแม่ของเจ้าตัดสินใจเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าต่อไปจะปฏิบัติต่อเขาให้ดีกว่าพวกเจ้าทั้งหมดแต่ไม่คิดว่าพออาการป่วยของเจ้าหายดีเรื่องที่บ้านเราเก็บเด็กผู้ชายมาก็ได้แพร่สะพัดไปทั่วทั้งหมู่บ้านไม่กี่วันต่อมาป้าหนิวก็มาหาถึงบ้านคุกเข่าขอร้องให้พวกเรามอบเด็กให้พวกเขาไปเลี้ยงดูทำไมบ้านพวกเขาถึงต้องการเด็กคนนี้ให้ได้เล่าเจ้าคะเมิ่งเชียนโยไม่เข้าใจ นั่นเพราะว่าป้าหนิวและลุงหนิวแต่งงานกันมาสิบกว่าปีแล้ว กลับไม่มีลูกเลยสักคน คิดว่าตัวเองคงมีไม่ได้แล้ว เมื่อได้ยินว่าบ้านเราเก็บเด็กผู้ชายมาได้ ถึงได้มาคุกเข่าขอร้องพวกเรา พ่อกับแม่เจ้าให้ตายอย่างไรก็ไม่ยินยอม ป้าหนิวกลับไปหาปู่ของเจ้าและผู้ใหญ่บ้าน ปู่เจ้าไม่รู้เรื่องที่พวกเราได้เงินยี่สิบตำลึง ที่ติดตัวเด็กน้อยคนนั้นมารักษาชีวิตเจ้า และรู้สึกสงสารป้าหนิวและสามีที่ไม่มีลูก บอกกับพวกเราว่ามีพี่ใหญ่และพี่รองของเจ้าแล้ว เช่นนั้นก็มอบเด็กคนนี้ให้ป้าหนิวไปเลี้ยงเถอะ พ่อกับแม่เจ้ายังไม่ยินยอม แต่ป้าหนิวมาคุกเข่าหน้าบ้าน ประตูบ้านของพวกเรา สามวันสามคืน บอกว่าพวกเขาจะปฏิบัติต่อเด็กอย่างดี ผู้ใหญ่บ้านก็มาช่วยพูดเกลี้ยกล่อม พ่อกับแม่ของเจ้า เห็นป้าหนิวคุกเข่าที่หน้าประตูบ้านไม่กินไม่ดื่ม กลัวว่าจะเกิดเรื่องกับนาง จำต้องยอมมอบเด็กให้นางไป แล้วเรื่องมั่นหมายกันล่ะเจ้าคะ เมินเชนโยถามขึ้น ตอนที่ป้าหนิวอุ้มเด็กไปพวกเราก็ไม่ได้พูดเรื่องหยกและเงินกับพวกเขา แต่พวกเราระลึกเสมอว่า เพราะเงินยี่สิบตำลึงนั่นถึงช่วยชีวิตเจ้าเอาไว้ได้ ตอนนี้กลับมอบเขาให้คนอื่น เช่นนั้นจึงรู้สึกผิดต่อเด็กน้อยนั่น จึงคิดวิธีหนึ่งขึ้นมาโดยจะให้เจ้ามั่นหมายกับเด็กคนนั้น เมื่อเจ้าโตใหญ่ ค่อยให้เจ้าไปทดแทนบุญคุณเด็กคนนั้น เรื่องนี้พวกเราและป้าหนิวแอบตกลงกันเองแม้แต่ปู่เจ้าก็ไม่รู้เรื่อง ส่วนพี่ใหญ่ของเจ้าเป็นเพราะตอนนั้นรู้ความแล้ว ถึงได้ยินพวกเราพูดตกลงกัน จดจำไว้ขึ้นใจ ส่วนเจ้าพอโตขึ้นมาก็มีนิสัย รักสันโดษ พวกเรากลัวจะกระทบกระเทือนจิตใจเจ้า จึงยังไม่ได้บอกเจ้าสักที แต่ทำไมป้าหนิวถึงต้องมาเอาเงินกับพวกเราบ่อยๆด้วยเจ้าคะ เมืองเชียนโยถามขึ้น เมืองซือถอนหายใจยาวอีกครั้งช่วงสองสามปีแรกที่เด็กถูกอุ้มไปเลี้ยง ป้าหนิวก็รักใคร่เอ็นดูเขาเป็นอย่างมาก จริงๆ ให้เขากินดีอยู่ดี เด็กในหมู่บ้านไม่มีใครสู้เขาได้สักคน แต่เรื่องดีๆมักไม่ยืนยาว ตอนที่เด็กคนนั้นอายุได้ห้าขวบ จู่ๆป้าหนิวก็ตั้งท้อง อีกทั้งยังคลอดออกมาเป็นเด็กผู้ชาย ชีวิตของเด็กน้อยคนนั้นจึงเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง อายุแค่นั้นก็ต้องช่วยเลี้ยงน้อง ขึ้นเขาไปเก็บฟืน ไปช่วยทำงานในแปลงนายังดีว่าป้าหนิวเห็นแก่ความสัมพันธ์ของพวกเรา นางจึงไม่เคยทุบตีเด็กคนนั้น แต่ป้าหนิวคนนี้กลับเป็นคนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่น ช่วงก่อนหน้านี้พอเห็นว่าพวกเราร่ำรวย ก็เริ่มคิดหาวิธีมาขอเงิน บอกว่าถ้าพวกเราไม่ให้ เขาจะไม่ให้เด็กคนนั้นได้กินอิ่มนอนหลับ ดังนั้นพวกท่านก็เลยให้นางไปทุกครั้งหรือ จบ ตอนที่ห้าสิบสองค่ะ ตอนที่ห้าสิบสาม ตอน ถอนการมั่นหมายไม่ได้ เมืองซือถอนหายใจถ้าพวกเราไม่ให้ป้าหนิวก็จะต้องทุบตี ดุด่าเด็กคนนั้น ยังดีว่าทุกครั้งนางไม่ได้มาขอมาก พวกเรายังพอไหว แล้วต่อไปเล่าเจ้าคะ เมืองเชียนโยถามขึ้นอย่างไม่พอใจ ทุกครั้งที่นางมาขอเงินพวกเรา เราก็ต้องให้ แล้วความต้องการของนางก็จะเพิ่มขึ้นหรือไม่ พวกท่านแก้ปัญหาแบบนี้แบบขอไปทีเช่นนี้ เมื่อไรถึงจะจบสิ้นสักทีเล่า คือ เมืองซือพูดไม่ออกเมิ่งเชี่ยนโยวพูดขึ้นอีกวันนี้ข้าได้ยินนางพูดข่มขู่ท่านบนเขาบอกว่าพอข้าแต่งเข้าบ้านจะปล่อยข้าลอยแพเรื่องเล็กแค่นี้นางก็เอาเรื่องมั่นหมายมาขู่ท่านแล้วพวกท่านคิดหรือว่านางพึงพอใจมาขอเงินไม่กี่ตำลึงจากท่านทุกครั้งหรือไงเจ้าคะสองสามีภรรยาเมิ่งยังคงพูดไม่ออก เมิ่งเชียนโยวพูดต่อคนอย่างนางไม่มีทางพอใจแค่นี้แน่รอให้พวกเรามีเงินมากกว่านี้นางก็จะมาขอเงินหนักข้อกว่าเดิมถึงตอนนั้นพวกท่านจะให้หรือไม่ให้เล่าเจ้าคะถ้าไม่ให้นางกลับไปทารุณเด็กมากกว่าเดิมจะทำอย่างไรเล่าเมืองเสือร้อนรนพูดพ่อกับแม่ของเจ้าปรึกษากันแล้วทุกครั้งจะให้มากที่สุดแค่ห้าตำลึงแต่ไม่ให้มากไปกว่านี้ เงินห้าตำลึงมากพอที่จะให้กินให้ใช้ทั้งครอบครัวไปหนึ่งปีเต็มไม่ต้องลงแรงทำอะไรก็ได้มาอย่างง่ายดายพวกท่านคิดว่าป้าหนิวจะไม่คิดหาวิธีมาขอกับพวกท่านทุกวันหรือไงเมืองเชียนโยพูดด้วยความโมโหนางไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าสองสามีภรรยาเมิ่งแม้จะไม่ใช่คนฉลาดแต่ก็ไม่ถึงกับเป็นคนโง่เขลาแต่ทำไมเรื่องแค่นี้ถึงคิดไม่ได้เมืองเสือรีบพูดขึ้นว่านางคงไม่มาขอเงินบ่อยๆหรอกครั้งก่อนเพราะอีเสวียนไม่สบายต้องการเงินไปซื้อยาครั้งนี้เพราะพาอีเสวียนไปเที่ยวเล่นในเมืองเมื่อครู่ข้าก็เห็นเด็กคนนั้นแต่งตัวสอมซ่อมอซอท่านแม่ก็เชื่อหรือว่าป้าหนิวจะพาเขาไปเที่ยวในเมืองจริงๆเมืองเชียนโยถามเมืองซืออึกอักพูดไม่ออกงั้นเจ้าว่าควรทำอย่างไรเมืองเอออินถามถอนมั่นเจ้าค่ะเมืองเชียนโยพูดอย่างเด็ดขาดล้อเล่นหน้าให้นางแต่งกับผู้ชายที่อ่อนกว่าตัวเองตั้งหลายปีคิดยังไงก็รู้สึกแปลกพิกล ถอนมั่นเมืองซือมองเมืองเชียนโยอย่างตกตะลึงเมืองเชียนโยพยักหน้าไม่ได้เมืองเอออินพูดเสียงดังเพราะพวกเราทำเรื่องเนรคุณคนเช่นนี้ไม่ได้เมืองซือพยักหน้าสนับสนุนท่านพ่อท่านแม่พวกเราไม่ได้ถอนมั่นเปล่าๆนะเจ้าคะแต่เราจะให้เงินพวกเขาสิบตำลึงหรือร้อยตำลึงก็ได้เมืองเชียนโยพูดก็ยังไม่ได้เมืองเอออินพูดอย่างแน่วแน่ตอนนั้นพวกเราให้ป้าหนิวอุ้มเด็กไปเลี้ยงก็ผิดต่อเขามากพอแล้วตอนนี้ไม่ว่าอย่างไรก็จะถอนมั่นไม่ได้เมืองเชียนโยลองพูดเกลี้ยกล่อมเขาท่านพ่อพวกเราให้เงินจำนวนมากกับเขาได้ป้าหนิวก็จะต้องเห็นแก่เงินนี้ไม่ทารุณเขาอีกเขาจะได้มีชีวิตที่สุขสบายพวกเราเองก็ถือได้ว่าตอบแทนบุญคุณเงินยี่สิบตำลึงที่ช่วยชีวิตในอดีตแล้วทำไมพวกเราถึงถอนมั่นไม่ได้กันเล่าเจ้าคะ พอบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้เรื่องนี้ไม่มีอะไรต้องพูดอีกเมืองเอออินพูดเด็ดขาดท่านพ่อเมืองเชียนโยคิดจะพูดเกลี้ยกล่อมเขาอีกเมืองเอออินโบกมือห้ามคำพูดของนางโยเอ๋อเรื่องอื่นพ่อกับแม่ยอมตามใจเจ้าได้หมดแต่เรื่องนี้ไม่ได้เจ้าจะโกรธพ่อกับแม่ก็ได้จะเกลียดพ่อกับแม่ก็ได้แต่อย่างไรการมั่นหมายนี้ก็จะยกเลิกไม่ได้เมืองเชียนโยมองเมืองซื่อโยเอ๋อเจ้าเชื่อพ่อของเจ้าเถอะนะ แม่ก็ไม่เห็นด้วยที่จะยกเลิกการมั่นหมายนี้ เมิ่งซื่อพูด เมิ่งเชียนโยเห็นท่าทีเด็ดเดี่ยวของคนทั้งสองแล้ว ก็ล้มเลิกความคิดที่จะถอนมั่นอย่างระอาใจ ไม่ถอนมั่นก็ได้เจ้าค่ะ แต่ต่อไปนี้ถ้าป้าหนิวมาขอเงินอีก พวกท่านก็ห้ามให้นาง เมิ่งเชียนโยยอมถอยให้ก้าวหนึ่ง แต่ว่าเมิ่งซื่อคิดจะพูดบางอย่าง เมิ่งเชียนโยเน้นหนักน้ำเสียง ไม่มีแต่เจ้าค่ะ ครั้งหน้าตอนที่นางมาขอเงินข้าจะรับมือเอง เมิ่งซื่ออาปาก รับคำอย่างแหนงนาย ก็ได้ เมิ่งเชียนโยไม่ดึงดันกับเรื่องนี้อีก หนทางอีกยาวไกล สักวันนางจะต้องคิดหาวิธียกเลิกการมั่นหมายนี้ได้ สองสามีภรรยาเมิ่งเห็นลูกสาวไม่ร้องเอตโรโวยวาย เช่นนั้นก็โล่งใจไปพร้อมๆกัน ตั้งแต่ครั้งแรกที่ป้าหนิวมาเรียกร้องเงินถึงบ้านพวกเขาก็เอาแต่กลัดกลุ้มใจ กลัวว่าลูกสาวจะรู้เรื่องนี้แล้วจะร้องไห้โวยวายและอาละวาด เกิดเป็นความบาดหมางระหว่างพวกเขา ไม่คิดว่าลูกสาวนอกจากคิดจะถอนมั่นแล้ว ก็ไม่มีท่าทีจะแผลงฤทธิ์ใดๆ แม้แต่น้อย เมืองเชียนโยไม่รู้ความคิดที่ยุ่งเหยิงของพวกเขา ร้องเรียกเมืองเสียน เมืองฉีให้มาช่วยนางจัดระเบียบ ช่างฉิกในลานบ้าน ช่วงเวลาต่อมาหลังจากนั้นคนบ้านเมืองก็ไม่มีใคร ออกไปไหน ภายใต้การสั่งการของเมืองเชียนโย พวกเขาใช้มีดตัดแยกร่างกับหน่อของฉังฉิกออกจากกัน จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ พักตากแดดไว้ เมื่อตากจนได้ที่แล้วก็นำมาบดเป็นผง เมืองเชียนโยนำผงเหล่านี้มาปั่นเป็นยา ลูกกลอนด้วยตัวเอง นำบางส่วนบรรจุใส่ขวดเล็กๆ นำไปเก็บไว้ในฝั่งตะวันตกของตัวเอง กระทั่งจัดการกับฉังฉิกทั้งหมดเรียบร้อย บ้านใหม่ก็ตากแดดจนเกือบจะแห้งดีแล้ว สองสามีภรรยาเมิ่งเตรียมจะย้ายเข้าไปอยู่อาศัย ก่อนเข้าฤดูหนาว เมิ่งเชียนโยที่รู้สึกเหมือนมีบางอย่าง ยังไม่เข้ารูปเข้ารอย ย่นหัวคิ้วเดินวนไปมารอบบ้านใหม่ จากนั้นก็พลันได้สติ ผนังของบ้านใหม่ยังไม่ได้ฉาบปูนน้ำมัน ทั้งหมดก็ยังเป็นผนังฉาบปูนด้านๆ แม้นางจะทะลุมิติมาได้สักระยะเวลาหนึ่ง พอจะปรับตัวให้เข้ากับชีวิตในตอนนี้แล้ว แต่การต้องเห็นผนังบ้านกระด่างกระดำ อย่างไรก็รู้สึกรับไม่ได้ นางพูดกับสองสามีภรรยาเมิ่งว่า อย่าเพิ่งย้ายเข้าบ้าน นางต้องการจะฉาบบางสิ่งในบ้าน จากนั้นก็พาเมิ่งเสียนและเมิ่งฉีไปเดินตระเวนบนเขา สองสามีภรรยาเมิ่งรู้ว่าลูกสาวทำอะไรรู้หนักเบา เช่นนั้นก็ไม่ได้ห้ามปราม ทำเพียงกำชับสามพี่น้องยามที่ขึ้นเขา ไปจะต้องระมัดระวังความปลอดภัย อย่าให้เกิดเรื่องเด็ดขาด เมิ่งเชียนโยและพี่ๆเดินตระเวนอยู่บนเขาหลายวันก็ยังหาสิ่งที่ตัวเองต้องการไม่ได้ นางเริ่มร้อนใจขึ้นมาแล้ว อากาศค่อยๆเย็นลงทุกที หากว่ายังหาไม่เจอ ครอบครัวของนางคงต้องถูไถเข้าไปอยู่ก่อน ตอนที่เมิ่งซื่อเก็บข้าวของ เห็นผ้ากับผ้าห่มที่ซื้อกลับมาถึงนึกขึ้นได้ว่า ตัวเองยังไม่ได้เตรียมผ้านวมหนา เมื่อก่อนบ้านยากจนอากาศเย็น ไม่มีผ้านวมหนาๆ ทำได้เพียงให้ทุกคนสวมใส่ผ้าเก่าๆเพิ่มอีกตัวเวลานอนตอนกลางคืนซึ่งกันหนาวอะไรไม่ได้เลยแม้จะหนาวจนตื่นกลางดึกเสมอปีนี้ฐานะทางบ้านดีขึ้นซึ่งทำผ้าห่มเอาไว้นานแล้วกลับลืมเสียได้เมิ่งซื่อวิ่งกระหึกกระหอบไปหาป้าหวังสอบถามว่าบ้านไหนมีนุ่นขายตอนที่โยเอ๋อซื้อผ้ามาทำผ้าห่มไม่ได้ซื้อครบชุดบอกให้มาหาซื้อในหมู่บ้านตัวเองจะได้นุ่นคุณภาพดีและได้ผูกมิตรกับคนในหมู่บ้านด้วยป้าหวังพอได้ยินว่าเมิ่งซื่อจะซื้อนุ่นก็รีบพานางไปยังบ้านของคนที่ปลูกต้นนุ่นในหมู่บ้านสอบถามว่ามีบ้านไหนขายนุ่นบ้างขอเพียงเป็นนุ่นดีจะให้ราคามากกว่าในเมืองจินละห้าอีแปะคนที่ปลูกนุ่นในหมู่บ้านไม่มีใครกล้าเก็บไว้ใช้เองล้วนแต่เอานุ่นเข้าไปขายในเมืองแลกเป็นเงินกลับมาตอนนี้พอได้ยินว่าเมิ่งซื่อจะซื้อนุ่นพวกเขาโดยให้เงินเพิ่มอีกจินละห้าอีแปะต่างก็ดีอกดีใจเอานุ่นของตัวเองออกมาให้เมิ่งซื่อเลือก เมิ่งซื่อเลือกดูหลายบ้านถึงเลือกนุ่นได้ที่ต้องการทั้งหมดให้พวกเขานำไปส่งที่บ้านตัวเองหยิบเงินออกมาส่งให้ทุกคนแยกจากกันอย่างมีความสุขเมิ่งซื่อคัดนุ่นทั้งหมดอย่างละเอียดอีกครั้งเลือกบางส่วนที่ไม่ดีออกมาก่อนจะนำมารีดให้เป็นเนื้อเดียวกันทำเป็นฟูกผืนใหญ่ปูรองเอาไว้บนเตียงเตาของลูกสาวหลังจากคัดเลือกเสร็จแล้วเมิ่งซื่อกำลังจะให้เมิ่งเอ้ออินบังคับรถเทียมเกวียนรีดนุ่นป้าหนิวและลุงหนิวที่ต่างก็แบกกระสอบบรรจุของจนเต็มเดินกระวีกระวาดเข้ามาจบตอนที่ห้าสิบสามค่ะ ตอนที่ห้าสิบสี่ตอนไล่ออกไปเมิ่งซื่อลุกขึ้นยืนถามอย่างสงสัยพี่หนิวสอหนิวพวกท่านมาทำไมหรือทั้งสองคนวางถุงกระสอบลงป้าหนิวหายใจหอบพูดว่าพวกเราได้ยินว่าเจ้าเที่ยวตามหานุ่นไปทั่วก็เลยเอานุ่นในบ้านมาให้พวกเราชั่งน้ำหนักแล้วได้ยี่สิบจินพอดีเมิ่งซื่อปฏิเสธไม่ออกจำต้องเปิดถุงกระสอบออกดูพบว่าล้วนเป็นนุ่นคุณภาพต่ำสอหนิวข้าซื้อแต่นุ่นคุณภาพดีนุ่นคุณภาพรองแบบนี้จะให้ข้าใช้อย่างไรหรือเมิ่งซื่อพูดป้าหนิวกลับไม่แยแสนุ่นคุณภาพดีคุณภาพรองอะไรกันรีดออกมาแล้วก็ใส่ในผ้าห่มก็ใช้ได้แล้วเหมือนกันนั่นแหละนั่นสินั่นสิพวกเราได้ยินว่าเจ้าเที่ยวหาซื้อนุ่นก็เลยรีบนำนุ่นที่มีทั้งหมดในบ้านของพวกเรามาให้เจ้าลุงหนิวพูดสมทบพวกเจ้าคงนำนุ่นคุณภาพต่ำในบ้านมาให้หมดแล้วสินะเมิ่งซื่อพูดถากถางป้าหนิวเลือดขึ้นหน้าเมิ่งซื่อนี้ยังไงกันทำไมถึงได้พูดจาไร้มารยาทเช่นนี้พวกเราอุตส่าห์มีน้ำใจเอามาให้พวกเจ้านะงั้นก็ขอบคุณซ้อหนิวแล้วนุ่นก็เอามาให้แล้วข้าไม่เรียกพวกเจ้านั่งละพวกเจ้ากลับไปเถอะเมิ่งซื่อพูดหน้ายิ้มใจไม่ยิ้ม ได้ยังไงกัน เจ้ายังไม่ได้ให้เงินค่านุ่นกับพวกเราเลย ลุงหนิวพูด พี่หนิว สอหนิวบอกว่าเอามาให้พวกเราไม่ใช่หรือ ทำไมยังต้องการเงินอีก เมืองซือจงใจถาม พ่อหนิวรีบเอ่ยปาก เมืองซือ เจ้าฟังผิดไปแล้ว พวกเราบอกว่าเอามาส่งให้พวกเจ้า ไม่ได้ให้พวกเจ้าเปล่าๆ เอาอย่างนี้ เห็นแก่ที่เราเกี่ยวดองกัน เราจะเอาเงินน้อยกว่าคนอื่น จินละหนึ่งอีแปะก็แล้วกัน เมืองซือโมโหจนขำ ด้วยคุณภาพนั้นของบ้านพวกเขา ก็ไม่มีทางที่จะขายออก แล้วยังมีหน้ามาพูดว่าให้ราคาน้อยกว่าคนอื่นหนึ่งอีแปะ ลูกสาว พูดถูกต้อง พวกเขาต้องการจะได้คืบเอาศอก สาวหนิว นุ่นนี่ถ้าพวกเจ้าจะให้ข้า ข้าก็จะรับไว้ แต่ถ้าจะเอามาขายให้ข้า ขอโทษด้วย พวกเจ้าแบกกลับไปเถอะ เมืองซือพูดขึงขัง ป้าหนิวไม่คิดว่าจู่ๆเมืองซือจะมีท่าทีแข็งกร้าวได้ถึงขนาดนี้ เช่นนั้นก็พลันนิ่งอึ้งไป ลุงเหนียวร้องโวยวาย ไม่ฟังอีราค่าอีรม ทำไมพวกเราต้องให้นุ่นกับพวกเจ้าเปล่าๆด้วย พวกเจ้ารวยแล้ว คิดไม่เห็นหัวคนแล้วใช่หรือไม่ จะบอกให้นะ วันนี้พวกเจ้าไม่เพียงต้องรับนุ่นไว้ตามราคาที่ซ้อหนิวบอกพวกเจ้าเมื่อครู่ แต่เจ้ายังต้องให้เงินพวกเราด้วย เงินที่เอากลับไปครั้งก่อน แค่เข้าไปกินข้าวในเมืองครั้งเดียว ก็จ่ายหมดเกลี้ยงแล้ว เมืองซือโมโหหนัก มีสิทธิ์อะไรกัน ทำไมพวกเรายังต้องให้เงินพวกเจ้าเปล่าๆอีก ช่วงเวลาหนึ่งเดือนนี้พวกเจ้าเอาเงินไปแล้วเจ็ดตำลึง หากเมื่อก่อน เงินนี้มากพอที่จะให้พวกเราใช้จ่ายอย่างสุขสบายทั้งครอบครัวหนึ่งปี หนึ่งปีเต็มๆ ลุงเหนียวแค้นเสียงหึ มีสิทธิ์อะไรนะหรือ ก็สิทธิ์ที่พวกเราเลี้ยงดูเจ้าเด็กนอกคอกนั่นแทนพวกเจ้ามาเก้าปีอย่างไรเล่า ไม่เพียงแต่ไม่ทำงานไม่ทำการ วันๆเอาแต่ลักขโมยอาหารของลูกชายพวกเรากินอีก เมืองซือพูดอย่างขุ่นเคือง พี่เหนียวพูดมาละอายใจบ้างหรือไม่ ตอนนั้นซ้อเหนียวเองที่มาคุกเข่าหน้าประตูบ้านพวกเรา สามวันสามคืน วิงวอนขอร้องให้พวกเรามอบเด็กให้พวกเจ้า หากไม่เพราะเห็นแก่ผู้ใหญ่บ้านที่มาพูดเกลี้ยกล่อม พวกเราไม่มีทางให้พวกเจ้าแน่ ตอนนี้พวกเจ้ามีลูกของตัวเองแล้วก็รังเกียจเขา ไม่เพียงให้เขาทำงานที่ไม่มีวันทำหมด ทั้งยังไม่ให้เขาได้กินอิ่มใส่อุ่น ลุงหนิวแค่นเสียงร้องฮึอีกครั้ง นั่นเพราะเขาติดค้างพวกเรา ช่วงหลายปีแรกนั้นเพื่อเลี้ยงดูเขา พวกเราใช้เงินไปมากมายแค่ไหน ตอนนี้เขาโตแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าสมควรชดใช้พวกเราหรือไง เมืองซือตะเบงเสียงดัง เขายังเป็นเพียงเด็กอายุเก้าขวบเท่านั้น เจ้าจะให้เขาชดใช้ได้อย่างไร เจ้าไปดูในหมู่บ้านสิ มีเด็กเก้าขวบคนไหนที่ต้องทำงานที่ไม่มีวันทำหมดเหมือนเขาบ้าง ลุงหนิวก็ขึ้นเสียงดังบ้าง เจ้าไม่ต้องมายุ่ง เราเป็นคนเลี้ยงดูเด็กคนนั้นมา เราจะปฏิบัติต่อเขาอย่างไรก็เป็นเรื่องของเรา เมื่อเป็นเช่นนี้พวกเจ้าก็ส่งเด็กคนนั้นกลับคืนมาเถอะ เมืองซือพูด ป้าหนิวไม่สนแล้ว พูดเสียงแหลม เจ้าฝันไปเถอะ เด็กคนนี้ตกมาอยู่ในครอบครัวของเรา ก็ต้องเป็นลูกของเราไปตลอด เหลวไหล เด็กคนนี้อยู่กับพวกเขาแล้ว พวกเขาจะได้มีเหตุผลมาขอเงินกับเมิ่งซื่อได้เรื่อยๆ คนโง่ถึงจะส่งเด็กคืนกลับมา ลุงหนิวตะโกนเสียงดัง ใช่ ไม่เพียงเท่านี้อีกไม่กี่ปีพวกเจ้าก็ยังให้ลูกสาวแต่งเข้ามาโดยดี สินเดิมของเจ้าสาวห้ามขาดตกบกพร่อง ไม่เช่นนั้นเราจะกลั่นแกล้งพวกเขาทุกวัน งั้นหรือ เสียงของเมิ่งเชี่ยนโยดังลอยออกมาจากประตู แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าพวกเขากล้าขัดขืน ข้าจะไปฟ้องร้องทางการว่าพวกเขาอกตัญญู ลุงหนิวตอบตามปฏิกิริยาตอบสนอง พวกท่านคิดคำนวณได้หลักแหลมนัก เมิ่งเชี่ยนโยเดินมาตรงหน้าสองสามีภรรยาหนิว พูดเนิบนาบขึ้น สองสามีภรรยาหนิวไม่คิดว่าเมิ่งเชี่ยนโยจะได้ยินคำพูดของพวกเขาเมื่อครู่ ก็พลันนิ่งอึ้งอยู่ตรงนั้น เมิ่งซือไม่คิดว่าวันนี้ลูกสาวจะกลับมาเร็วเช่นนี้ จึงพูดขึ้นอย่างลนลาน โยเอ๋อเจ้ากลับมาแล้วหรือ เมิ่งเชี่ยนโยเสียยิ้มชวนขนหัวลุก จ้องสองสามีภรรยาหนิวเขม็ง ถ้าข้าไม่กลับมาก็คงไม่ได้ยินว่าภายหน้า พ่อแม่สามีในอนาคตมีความคิดจะกลั่นแกล้งข้าหรือ สองสามีภรรยาหนิวถูกเมิ่งเชี่ยนโยจ้องจนขนลุกชัน ป้าหนิวรวบรวมความกล้าพูดขึ้นว่า โยเอ๋อเอ้ย เจ้าเข้าใจผิดแล้ว พวกเราแค่พูดจาไม่ลงรอยกับแม่ของเจ้านิดหน่อย ถึงได้พลั้งปากพูดแบบนั้นออกมา งั้นหรือ เมิ่งเชี่ยนโยถามย้ำทีละคำ ป้าหนิวพยักหน้างึกงัก เมิ่งเชี่ยนโยยิ้มอ่อน ไม่ทราบว่าวันนี้ป้าหนิวกับลุงหนิวมาบ้านข้าด้วยเรื่องอันใดหรือ ป้าหนิวลนลานตอบ พวกเราได้ยินว่าแม่ของเจ้าออกไปซื้อหานุ่น เช่นนั้นข้ากับลุงหนิวมีน้ำใจออกมาให้จำนวนหนึ่ง ท่านแม่เป็นเช่นนี้หรือเจ้าคะ เมิ่งเชียนโยหันกลับไปถาม เมิ่งซือไม่รู้ว่าควรจะตอบอย่างไร เมิ่งเชียนโยเดินไปดูข้างกระสอบ นุ่นที่อยู่ด้านในเนื้อไม่ยุ่ย ไม่จับตัว กระทั่งมีบางก้อนเป็นสีดำด้วย ท่านแม่ ท่านทำเช่นนี้ไม่ถูกต้อง ป้าหนิวอุตส่าห์มีน้ำใจส่งนุ่นมาให้ เหตุใดท่านถึงไม่รับไว้เล่าเจ้าคะ เมิ่งเชียนโยหันไปพูดกับเมิ่งซือ เมิ่งซือเผยอปาก ไม่ได้พูดอะไรออกมา เมิ่งเชียนโยหันไปพูดกับเมิ่งเสียนและเมิ่งฉีต่อ พี่ใหญ่ รีบนำนุ่นพวกนี้ไปไว้ในบ้านเถอะ พี่รอง พี่รีบไปเทน้ำให้ป้าหนิวลุงหนิว ท่านแม่ก็จริงๆเลยนะเจ้าคะ ป้าหนิวลุงหนิวลำบากลำบนนำนุ่นมาให้ กลับไม่คิดจะเทน้ำให้พวกเขาบ้าง อืม ทั้งสองรับคำ เมิ่งเสียนจึงรีบเดินนำหน้าไปนำนุ่นเข้าไปเก็บไว้ในบ้าน ป้าหนิวรีบขวางเมิ่งเสียนไว้ พวกเราพูดผิดแล้ว พวกเราไม่ได้เอานุ่นมาให้ พวกเราเอานุ่นมาขาย ขายนุ่น เมิ่งเชียนโยย่นหัวคิ้ว หันมองไปที่นุ่นในกระสอบแวบหนึ่ง ท่านแน่ใจว่านุ่นพวกนี้ใช้ได้หรือ ป้าหนิวพูดขึ้นเสียงอ่อย ข้ารู้ว่านุ่นพวกเราคุณภาพแย่ไปสักหน่อย แต่พวกเราก็จะขายต่ำกว่าคนอื่นจินละหนึ่งอีแปะแล้ว เมิ่งเชียนโยวหัวเราะ พวกเรายังต้องขอบคุณท่านที่คิดแทนพวกเราด้วยหรือไม่ ไม่ต้องไม่ต้อง ป้าหนิวโบกมือ พวกเราช้าเร็วก็ต้องเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ต้องเกรงใจก็ได้ ลุงหนิวเห็นเมิ่งเชี่ยนโยวหัวเราะ พลันเรียกความมั่นใจ กลับคืนมาได้ พวกเจ้ารีบเอาเงินค่านุ่นมาให้พวกเราเถอะ แล้วก็ให้เงินพวกเรามาอีกสิบตำลึง เจ้าเด็กนอกคอกนั่นแอบขโมยอาหารของลูกชายเรา ข้าต้องรีบเข้าเมืองไปซื้อกลับมาให้เขา พี่ใหญ่ เมิ่งเชียนโยเรียก เมิ่งเสียนมองนาง โยนออกไป จบตอนที่ห้าสิบสี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้าสองสาม สองหนึ่งสอง สองสองเจ็ดเก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์แปดหก ศูนย์แปดสี่ สี่สี่ห้าห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ